เมื่อวานที่เราไปเนี่ยเราไปเพื่อจุดหมายอะไรฮะตรงนั้น
คือป้าดูสถานการณ์และเห็นว่าทางฝ่ายฮุนเซนเนี่ย
ครับ
ส่งคนมา 23 คันรถ
อืม
ซึ่งเรามองดูแล้วมันเหมือนเอามาป่วนคนไทยและมาป่วนทหารเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นป้าในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งอดรนทนไม่ไหวป้าต้องไปงานนี้ป้าต้องไปเจอกับโมนิก้า
อืมทำไมถึงต้องเรียกร้องโมนิก้าออกมาล่ะครับ
เพราะโมนิก้าเมื่อวันที่ 15 หรือ 16 ที่เข้า มาป่วนทหารเราทั้งที่ตัวเองมายืนอยู่ในผืนแผ่นดินของคนไทย
ครับ
แต่ไปตวาดชี้หน้าด่าทหารลูกหลานเรา
อืม
เนี่ยป้าถึงทนไม่ได้เพราะและประกาศอีกทีนำมวลชนมาอีก 23 คันรถ
ครับ
และเอาอะไรเนี่ยไอ้กขอคออะไรเป็นพยัญชนะก็มาเคลมว่าเป็นของตัวเองอีกเนี่ย
ครับ อืม
ป้าถึงบอกว่ามันจะอยู่เฉยไม่ได้เพราะป้าต้องออกไป
อืม อืมแล้วป้าไปทั้งหมดกี่คนครับ
ถ้าไปรวมกันกับพี่น้องจันทบุรีก็ 300-400 คนนะ
อืมประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะประมาณนั้น
อืมแล้วไปเกิดประสบการณ์ยังไงบ้างตรงนั้นน่ะเจอปัญหาอะไรไหม
ที่ป้าไปใช่ไหมถามว่าประสบปัญหาอะไรก็ค่อนข้างอึดอัดใจนะเพราะป้าไปเนี่ย
ครับ
ก็ไม่สามารถจะแสดงสัญลักษณ์ได้หรืออะไรได้ ก็ป้าก็ได้พูดว่าแม่ทัพภาคสองใช่ไหมชื่ออะไรอ่ะท่าน
ครับฮะ
อะไรเนี่ยแม่ทัพภาคสองอ่ะป้าก็พาดพิงไปแต่นี้ป้าก็อยากจะขอโทษเพราะเห็นแล้วว่า ทหารคงจะอึดอัดใจแล้วก็ลำบากใจเพราะทหารก็อยู่เป็นผู้บังคับบัญชาของรัฐบาลอีกที
ครับ ฮะ
สิ่งที่ป้าตำหนิคือขอตำหนิรัฐบาลมากกว่า
ครับ ฮะ
นะ
ตำหนิยังไงครับ
จะปิดก็ไม่ปิดจะทำอะไรก็ไม่ทำเหมือนส่งมีดมาให้ส่งดาบไม่ให้แต่ห้ามฟันห้ามต่อสู้อย่างเงี้ยก็ไม่แม่ทัพก็เหมือนเป็นเป็ดง่อยไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำอะไรได้นอกเหนือกว่าที่ดูแลคนไทยและก็คน เขมรที่เข้ามาก่อความวุ่นวาย
อืม
ทั้งสองฝ่ายที่จะเกิดการปะทะกัน
ป้ามองไงฮะตรงเนี้ยถ้าตรงนั้นขึ้นมาเห็นว่ามีปากเสียงกันจังเลยตรงนั้นน่ะฮะ
มันน่าจะปิดไปเลยไอ้ฐานะที่คนไทยเนี่ยอยากให้ปิดแล้วก็อะไรนะกั้นรั้วไปซะ
อืม ฮะทำไมฮะ
เนี่ยที่ป้าไปเนี่ยพร้อมกันที่จะบริจาคถ้ารัฐบาลไม่มีตังค์อ่ะ พวกป้าเนี่ยจะกั้นรั้วไปเลยดีกว่า
อืม
แล้วเราก็คัดกรองเอาคนที่อยากจะเข้ามาจริงๆไม่ใช่เข้ามาแบบฮุนเซนเอา เอาพวกเกณฑ์มาดีกว่าจัดตั้งมาดีกว่าเอามาทำอะไรมาเที่ยวอะไร900คน
อืม อืม
เก็บค่าเข้าไปเลยคนละพันเอาไหมล่ะ
อืม
เก็บค่าเข้ามา เพราะมันแผ่นดินของคนไทยเนี่ยแล้วก็ขอฝาก
อืม ครับ
รัฐบาลอีกทำไมเราไม่ตั้งธงชาติไทยที่อะไรปราสาทตาเมืองควาย
อ๋อ
ตั้งไปเลยธงชาติไทยตั้งตรงนั้น
ครับ ครับอืม
ตั้งตรงนั้นไปเลยให้รู้เลยนี่คืออาณาเขตของคนไทยไม่ใช่มันเอากล่องใส่ตังไปวางรับบริจาคซึ่งคนไทยเข้าไปก็ไม่รู้ก็บริจาคนึกว่าของคนไทยอันนี้ป้าก็ฝากไปถึงลูกหลานคนไทยที่ขึ้นไปเยี่ยมชมอย่าไปใส่กล่องบริจาคนี่คือกล่องบริจาคของเขมรนี่ไงคือความหน้าด้านของไอ้พวกฮุนเซนเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับเมื่อวานเห็นบอกคือไปเนี่ยมีกลุ่มของเราก็ไปมีปากเสียงกับทางนู้นด้วยฮะ
ใช่
ทำไมอะมันยังไง
มันมีปากเสียกันอยู่แล้วเพราะป้าเข้าไปเนี่ยไอ้อย่างป้าก็เข้าไปก็เห็นเต็มไปหมดเลยป้าก็ถามเอ้านี่มันพื้นที่ของคนไทย เขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้ของเขมรของเขมรจะไปเขมรได้ยังไง
ฮะ
ป้าก็เถียงพวกนี้ไงก็ยังเถี
ฮะ
ยงนะว่าขึ้นมาบ้านเราบอกว่าเป็นของเขา
จริงๆเขายืนอยู่ตรงไหน
ขึ้นมาในปราสาทเลยอ่ะ
มันไปเขตใคร
ของคนไทยสิ
อ๋อ
ตาเมือนทมเนี่ยตาเมือนควายอะไรเนี่ยตาเมือนโต๊ะเนี่ยของคนไทยทั้งนั้น
อ๋อ
ของคนไทยแต่ความหน้าด้านไงคือไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันล้างสมอง ว่าให้ข้างชาติ แย่งผืนแผ่นดินเราเลยเห็นไหม
อืม
อย่างตามืนทมที่ป้าขึ้นไปมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จริงๆเราต้องออกไปอีก200 เมตรตามสนธิสัญญาใช่ไหม
ครับครับ
แต่ว่าเราก็ให้มันเนี่ยมันอยู่แค่ตรงเนี้ยวันที่มีเรื่องกันว่าใต้ต้นขี้เหล็กระหว่าง ลูกหลานทหารกับยายโมนิก้าเนี่ยมันยังโวยวายว่าเป็นผืนแผ่นดินของมันน่ะ
ครับ ทั้งๆอยู่ในเขตเราหรือไง
เขตเราแล้วเข้ามาเที่ยวบ้านเราเนี่ย
อ๋อแล้วป้า สวนเขาว่าไง
สวนเนี่ยมันไม่ใช่ของเธอซะเมื่อไหร่นะมันของเนี่ยในอยู่ในผืนแผ่นดินของไทยมันต้องเป็นของคนไทยเอาไหมฉันจะเดินลงไปหาเธอตรงเนี้ย
อืม
ลงไปในเขตเธอเธอยอมไหม
ครับ
ไม่ได้เข้าไม่ได้ไอ้ทหารเขมรก็บอกเข้าไม่ได้
แต่ของเรา
เข้าได้เลยขึ้นบนปราสาทไปเข้าไปทำพิธีนะเอาพานเอาอะไรมาทำพิธีป้าอยากจะหา
ครับ
อะไร ข้าวเสกกับไอ้ทรายเนี่ยไปสาดแม่งล้างอาถรรพ์มันไปซะวันนั้นป้าก็ไปที่ตาเมืองควายป้าไปเอา เลือดหมาดำไปล้างอาถรรพ์มันน่ะ
อืม
วันนั้นป้าก็ไปล้างอาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ของไอ้พวกเขมรโอ้เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะพื้นที่ของเราเนี่ยแล้วก็
ครับ
มาจุดธูปจุดอะไรทำพิธีอะไรของมันพอเราจะโงกหน้ามันฝางไว้หมดเลยมันเข้ามา เหมือนมันเป็นเจ้าของเลยนะมันเป็นเจ้าของมันนี่ไงเรามันอึดอัดใจแทนทหารไง
อืม อืมป้า
อึดอัดใจ
ป้าเลยแค้นเลย
แค้นเลยไงก็ออกมาเลยก็มา
อืม
ตะโกนหาโมนิก้าเลยที่ว่าออกมาแล้ว
อืม
ป้าไปตั้งแต่วันเสาร์ไปรอว่าจะมาวันเสาร์ก็ไม่มาแต่ข่าวว่ากลางคืนระดมคนมา23 คันรถ
อืม
ป้าก็ดูข่าวมันตลอดในระหว่างที่นอนที่รีสอร์ทแถวนั้นอ่ะก็ดูข่าวตามข่าวเอาออก
อืม
4:50 มั่ง สองทุ่มครึ่ง ยังไงก็ต้องมาถึง 9 โมง 10 โมงแต่ไปก็มาไม่ถึง
อืม ตะโกนเรียกว่าไงตะโกน
โมนิก้าออกมา
อาอย่างนี้เลย
โมนิก้า
กี่ครั้งตะโกนกี่ครั้ง
3-4 ครั้ง
ออกมาไหม
มันจะไปออกได้ไงก็ส่งริ้วล้อมาไงก็คงจะมาชะโงกดูว่ายีป้าเนี่ยยังอยู่ก็คิดว่าคนไทยเนี่ยไม่มีจิตสำนึกรักชาติเหมือนพวกมันเหรอ มันมาบุกเราถึงที่แล้วคนไทยเราไปตั้งเยอะแยะ
อืม แต่เขา ครับ
เรายอมได้ไงป้าก็ฐานะคนไทยก็
อืม
พาพวกจันทบุรีคนที่เข้ามาก่อนขึ้นไปก่อนเลย
อืมแล้วอยากฝากบอก
โมนิก้าอยู่ไหนโมนิก้าอยู่ไหนป้าเรียกเลย
อืมแล้วไม่กลัวเหรอตรงนั้นครับ
เอาไม่กลัวแล้วถึงนาทีนี้ไม่กลัวมันยังกล้ามาจากพนมเปญเราคนไทยในพื้นแผ่นดินไทยของเราเราขึ้นไปอยู่บ้านเราเนี่ย มันขึ้นบันไดบ้านเรามาแล้วมันแสดงอหังการเนี่ยเราจะยอมมันไหมไม่ยอมคนไทยไม่ยอมอยู่แล้ว
อืม อยากฝากบอกไงฮะ โมนิก้า
ก็อยากฝากบอกเดนิก้าไอการที่มาทำแบบเนี้ยขึ้นบ้านเขาขึ้นบันไดมาบ้านเขาแล้วเนี่ย มันต้อง สงบเสงี่ยมเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีที่อยากจะเห็นปราสาทวิหารสมัยเก่าแก่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ยินดีแต่ไม่ใช่เข้ามาแหมมีไอ้หนังสือไอ้มีอะไรนะเข้ามาบอกว่าไอ้ตัวไอ้นี่ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว อะไรกขอคอ พยัญชนะอักษรอะไรบอกไม่ใช่ และวัดอะไรที่ดังๆภาค แถวบุรีรัมย์
อ่า
ก็บอกว่าไม่ใช่อีกแล้วว่าเราไปลอกเลียนแบบนี่ไงมันความหน้าด้าน ยันลูกหลานมันเลยเนี่ยยันอีพวกที่มาและที่เจ็บใจที่สุดโมนิก้าเนี่ยมันเป็นลูกหลานเจ้าสีหนุซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะไอ้ประเทศมันเนี่ยมันเป็นเมืองขึ้นของเรา
อืม
และพระเจ้าแผ่นดินเราต้องแต่งตั้งกษัตริย์ ไปให้นะ ถึงจะมีวันนี้มีกษัตริย์มีวันนี้ว่าวันดีคืนดีมากัดเราอย่างเงี้ยเหรอมันสมควรแล้วตัวเองเป็นลูกหลานกษัตริย์ ลูกหลานเจ้าสีหนุเนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง
รัฐบาลมันต้องเอาให้เด็ดขาดไม่ใช่มันมาปล่อย
อืม
ให้ทหารเนี่ย ซึ่งไม่มีอำนาจอะไรเลยที่จะไปจัดการอะไรได้ก็มาควบคุมฝูงชนอย่างป้ามั่งฝั่งเขมรมั่งและให้มาโดนคนไทยมาโดนทัวร์ด่าทหารมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะป้าขอเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกคนไม่จำเป็นต้องแม่ทัพคำว่าทหารนี่ป้าขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนเลยนะว่า ให้เราเนี่ยรักษาอธิปไตยของชาติไทยไว้เพราะทหารรับปากกับป้าไม่ยอมเสียแม้กระเบียดนิ้วเดียว
ครับ
ทหารเขาก็ไม่ยอมเสีย
อืม
นี่ไงแต่เห็นใจอึดอัดไงไหนเจอป้า
ครับ
เจอฝั่งเขมร
ครับ
คนไทยที่มันยอมไม่ได้ไงมันก็จะลุกฮือลุกฮือเข้าหากันปิดเลย
เออปิดยังไง
เอาปิดไปเลยปิดด่านไปเลยปิดไม่ให้ขึ้นมาเลยไม่ต้องขึ้นมาคนมาเขมรห้ามขึ้นถ้าขึ้นได้ก็ต้องคัดกรองก่อนถึงจะขึ้นมาสัก
อืม
ชั่วโมงละ50คนหรือ100คนอย่างเงี้ย
เพื่อป้องกันอะไรฮะ
ป้องกันมันมาป่วนเรานี่ไง
เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรเงี้ย
เห็นไหม มันจะมีปัญหาเข้ามาทีเป็นพันคน900คนอย่างเงี้ย
อืม
มันฉลาดเข้ามาก็มาสร้างภาพเราคุมมันได้ไหมล่ะไม่ให้ร้องเพลงชาติไทยแต่ทหารไทยเราก็ป้าก็ไม่ได้ว่านะที่บอกว่า ใส่สัญลักษณ์บางทีเพื่อนป้าเด็กจากจันทบุรีเขาก็ใส่ธงชาติเป็นลายธงชาติเป็นอะไรสัญลักษณ์ว่าเขาคือคนไทยที่ขึ้นมาเนี่ยแหละก็โดนฝั่งเราบอกเอาธงเอานี่ลงเอานั่นลงหมวกก็ใส่ไม่ได้ที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นป้าขอประกาศในรายการนี้ ถ้าใคร ติดตามอยู่ก็ขอฝากเชิญชวนพี่น้องคนไทยในเมื่อเราแสดงสัญลักษณ์ความเป็นไทยไม่ได้ก็ขอให้ใส่ชุดไทยกันเลยเหมือนที่มาเที่ยวอยุธยาเนี่ยเห็นไหมวัดใหญ่ชัยมงคลวัดอะไรเนี่ยที่เขามาเที่ยวอยุธยาเนี่ยก็ใส่เป็นสัญลักษณ์เลยใส่ชุดไทยไปเที่ยวกันให้เต็มเลย
ให้เป็นสัญลักษณ์ของคนไทย
เป็นสัญลักษณ์เลยว่าเราไม่ได้เราคือคนไทยเดี๋ยวป้าก็จะไปใส่ชุดตะเบงมารขึ้น
อืม
เขาขึ้นวิหารเนี่ยตาเมืองธมเนี่ยป้าก็จะไปแสดงสัญลักษณ์เลยว่าเราใส่ตรงนี้